สวัสดีค่
คุณหมวยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
ับ
ค่ะ
อายุน้อยร้อยล้านในวันนี้ครับน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีครับสำหรับใครหลายๆคนที่อยากทำธุรกิจเกี่ยวกับแม่และเด็กนะครับเธอผู้นี้มองเห็นโอกาสครับในการใส่ความปลอดภัยให้กับลูกน้อยจนสามารถสร้างธุรกิจที่มียอดขายร้อยล้านบาทครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หมุยนะคะ เจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
BABYGIFT ค่ะ ถามพี่หมุยก่อนเลยพี่หมุยอายุเท่าไหร่
สี่สิบสอง แล้วค่ะ
ทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
สิบสอง ปีค่ะ
สิบสองปี
รายได้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ปีล่าสุดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทใช้เวลานานขนาดไหนครับก้าวเข้าสู่ธุรกิจร้อยล้านนะครับ
ประมาณ สิบ ปีค่ะ
ตลาดแม่และเด็กเนี่ยครับตลาดนี้จริงๆแล้วมันใหญ่ขนาดนั้นจริงไหม
ตกประมาณปีหนึ่งเรามีเด็กประมาณสัก หกถึงเจ็ด แสนคนที่เกิดใหม่ทุกปีนะคะ
ทำไมทุกคนอยากเข้าธุรกิจนี้แต่ไม่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จล่ะครับ
อยู่ที่การที่เราจะรู้จักความต้องการของลูกค้า สินค้าที่เรานำมาเสนอต้องเป็นของที่ดีจริง ช่วยเหลือตอบโจทย์ความต้องการเขาได้จริงๆ ต้องเหมาะแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็กด้วย
รายได้เนี่ยร้อยสามสิบล้าน
ล้าน
อยากรู้ว่าขายอะไรได้ร้อยสามสิบล้านอ่ะ
อืมขายอะไรร้อยสามสิบล้าน
หลักเลยของเราเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของความปลอดภัยนะคะ เป็น Safety and Innovation คือทั้งความปลอดภัยแล้วก็นวัตกรรมด้วย ก็จะมีรถเข็นเด็ก คาร์ซีท เป้อุ้มเด็ก เก้าอี้ทานข้าว ตู้อบฆ่าเชื้อ โอ้ มีมากมายเลยค่ะ
ครับ
ถ้าอยากจะเห็นแล้วที่บอกว่าสินค้าเพื่อความปลอดภัยของเด็กหน้าตาเป็นยังไง ขออนุญาตเข้าไปดูด้านในได้ไหมคะ
ได้เลยเชิญเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าเพื่อความปลอดภัยและนวัตกรรมสำหรับเด็กต้องมีอะไรบ้าง
อืม
อย่างแรกเลยค่ะ รถเข็นเด็กค่ะ อย่างคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะเป็นครั้งแรกค่ะที่เราใช้คำว่า
ค่ะ
Baby Ergonomic Design เพราะว่าเด็กเนี่ยพอเขาเกิดมาเนี่ยกระดูกสันหลังเขาจะเป็นเส้นตรง
ครับ
ท่าที่ดีที่สุดสำหรับเด็กคือท่านอนราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องปกป้องตั้งแต่ต้นคอนะคะ กระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกช่วงปลายเท้าเขาด้วย
ครับ
อย่างตัวนี้เนี่ยทุกครั้งที่เขามีพัฒนาการนั่งได้เริ่มคลานได้ เราจะมีการปรับเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักพิงแล้วก็ปลายเท้าเพื่อรองรับสรีระเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเนี่ยอายุแค่ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เริ่มปวดสะโพก เริ่มเป็นหมอนกระดูก
หมอนรองกระดูก
ทับเส้นประสาทอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเพราะว่าการพัฒนาในช่วง สาม ปีแรกเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กวัยแรกเกิด
เพราะตอนเด็กเธอไม่นอนหลังตรงเธอเลยปวดหลังดังต่อไปนี้
ค่ะ ค่ะโทษพ่อ
ราคาปกติเลยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ป
ครับผมี
ที่ผ่านมาเนี่ยขายไปมากกว่า ห้าร้อย คันแล้ว
บวกไปบวกมาคันนี้ก็ยี่สิบล้านแล้ว
อ่าคุณก้องมีน้องเนาะ
ฮะ
อุ้มน้องมือหนึ่งค่ะอีกมือหนึ่งเราก็สามารถพับเก็บลักษณะนี้ได้เลย
ครับ โอ้ให้จริงๆด้วยนะ
เออ
งั้นขอไปดูตัวอื่นต่อนะครับ
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
สินค้าขายดีสุด The Best Seller
ค่ะ
คือ
คาร์ซีทค่ะ
อะไรคือคาร์ซีททำไมต้องมี
เพราะว่าเวลาเราพาเด็กนั่งรถไปกับเราด้วยอะค่ะ ความที่เด็กเขาขนาดเขาเล็กมากเลย เราไม่สามารถที่จะใช้เข็มขัดนิรภัยของรถมาล็อกที่ตัวเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องมีอุปกรณ์พิเศษค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับเขา
ครับ
โดยที่ตัวคาร์ซีทเนี่ยจะมีเข็มขัดนิรภัยล็อกที่ตัวของเด็ก
อ๋อ
เวลาเกิดอุบัติเหตุตัวนี้จะช่วยยึดไว้ไม่ให้เด็กเนี่ยถูกเหวี่ยงออกมาจาก
ครับ
รถหรือเบาะรถ
ขายดีขนาดไหนนะครับ
หนึ่งพัน ตัว
พันตัว
ตัวละเท่าไหร่
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
มันดียังไงทำไมถึงขายดีขนาดนี้
ตัวนี้เขาสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งจะช่วยให้เวลาเราอุ้มลูกอะค่ะ สมมุตินี่เป็นประตูเราเปิดมาปุ๊บเนี่ย เราสามารถอุ้มเขาวางลงไปในคาร์ซีทนี้ได้เลย
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งคือแรกเกิดเนี่ยเราจะต้องติดตั้งให้เขาหันหน้าไปท้ายรถลักษณะนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
สังเกตไหมคะ พอรถเบรกกระทันหันปุ๊บเนี่ยหน้าเราจะพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเด็กเนี่ยหลังกับคอเขายังไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ หลังเขาก็จะพิงลงไปบนเบาะ เบาะเนี่ยจะเป็นตัวรับสรีระด้านหลังกับคอเขาได้เลย
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราติดผิดทางถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตัวเด็กก็จะพุ่งไปในทิศทางเดียวกับเรา ซึ่งเราลองนึกดูว่าคอกับหลังเขายังไม่แข็งแรงอะค่ะ มันก็จะเกิดอุบัติเหตุที่เสียชีวิตได้เลย ถ้าเราติดผิดทาง อันนี้ก็เป็นคาร์ซีทค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะมีนวัตกรรมที่เยอะขึ้นมา นอกจากหมุนหันหน้าหันหลังได้แล้ว ตัวนี้หันข้างได้ค่ะ แล้วก็สามารถปรับเอนนอน
อุ้ยตายแล้ว
โอ
เป็นเตียงน้อนคาร์ซีทแบบ first class
เออเราจะบอกเหมือน business เหมือน first class
มียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวที่นอนได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิบัตรในการผลิตค่ะ
ตัวนี้กี่บาทครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ขายไปแล้วทั้งหมดกี่ตัวคะ
ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ตัว อันนี้เป็นตู้อบ ยู วี สำหรับเด็กค่ะ เป็นตู้สำหรับฆ่าเชื้อพวกของใช้เด็กขวดนม แก้วน้ำ จานชามช้อน ตุ๊กตาของเล่นได้หมดเลย ถ้าในสมัยก่อนคนโบราณเลยก็อาจจะเอาไปต้มไปนึ่ง
คืออันนี้ไม่ต้องเลยใช้แทนน้ำร้อนได้เลย
ไม่ต้องเลย ใช่ค่ะ ก็คือว่าเราแค่ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็สะบัดให้เหลือแค่ละอองน้ำนิดหน่อยแล้วก็วางเข้าไป
นี่บอกว่าง่ายกว่าใช้น้ำร้อนลวกมากเลยนะ
ถูกต้องค่ะ แล้วเราก็กดปุ่มค่ะ กดปุ่มออโต้หนึ่งครั้ง เท่านั้นเองเสร็จแล้ว
กี่นาที
สามสิบ นาทีค่ะเขาจะทำงาน
โอ้เจ๋งอ่ะ
สาม ขั้นตอน ขั้นแรกเลยเนี่ยที่เราเห็นเป็นแสงสีแดงตรงนี้นะคะ เขาจะใช้ความร้อนอบให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันแห้งก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะปล่อยแสง ยู วี เพื่อการฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แล้ว step สุดท้ายก็คือเป็นการระบายอากาศ ระบายกลิ่น
โหกี่บาทกี่บาท
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย
รุ่นนี้ใช้มือถือ Connect Bluetooth เป็นรีโมทได้ สมมติว่าคุณแม่เนี่ยอาจจะนั่งให้นมน้องอยู่อีกจุดหนึ่งอยากรู้ว่าตอนนี้เครื่องทำงานเสร็จหรือยัง ไม่จำเป็นต้องเดินมาดูค่ะ นั่งให้นมน้องไปเรื่อยๆ แล้วก็หยิบมือถือมาดูอ่าเครื่องยังทำงานอยู่
โอ้
อ่ะไม่เป็นไรรอก่อน
แต่ที่สงสัยมากอันนี้นี่นี่ กล่องมันเท่มากเลยนี่ดูแล้วแบบว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่รุ่นใหม่มากอันนี้คือ
เป้อุ้มเด็กแบบ hip seat ค่ะ เป็นเป้อุ้มที่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาน้องไปกับเราได้ทุกที่เลย เป้อุ้มที่ดีไซน์ดีๆเนี่ยเราสามารถเดินเที่ยวได้ทั้งวันเลยตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่จะปลอดภัยสำหรับสรีระของน้องนะคะ
อ๋อ
ช่วยเรื่องของการประคองหลังของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะว่าเวลาเราอุ้มน้องนานๆเนี่ยเราจะล้ามากๆเลย
ครับ
ที่ไหล่ที่หลังพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับจริงไหมครับกว่าจะมีร้านสวยงามแบบนี้จุดเริ่มต้นเราเป็นร้านโชห่วยเด็กเล็กๆในตลาดนัดซอยละลายซับ
ถูกค่ะ ใช่ ก็คือถ้านึกย้อนไป สิบสอง ปีที่แล้ว จุดเริ่มต้นร้านแรกของเราคือเราไปเช่าเหมือนแบบเป็นห้องเช่าเล็กๆอะค่ะในตลาดนัดนี่แหละค่ะ ขายสินค้าเด็กที่หาได้จากในท้องตลาดในประเทศไทยทั่วๆไป
ภูมิใจไหมฮะมาถึงวันนี้
ภูมิใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้ภูมิใจแค่ว่าเราได้ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ เราจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็น เด็กๆ เห็นคุณพ่อคุณแม่ได้ใช้ของของเรา หรือแม้แต่คาร์ซีทของเราที่ช่วยไปปกป้องลูกเขา เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วลูกค้ามาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยถ้าไม่ได้คาร์ซีทของที่ร้านเนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยว่าลูกเขาจะเป็นยังไง ก็เป็นความภูมิใจเราด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่าเด็กเนี่ยเป็นอนาคตของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กเขาได้รับการดูแลอย่างดี ได้ใช้ของที่มีประสิทธิภาพ มันทำให้เด็กเขามีความแข็งแรง มีความปลอดภัย เขาก็สามารถที่จะไปสร้างสรรค์หรือว่าสร้างอนาคตสวยๆงามๆของเขาได้
ความสำเร็จคือการทำความฝันให้ลุล่วง และช่วยให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์จากความฝันที่เกิดขึ้น ชูการ์เรย์ เลียวนาร์ด กว่าที่คุณหมุยจะก้าวมาเป็นเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับเด็กที่ตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ ในการดูแลความปลอดภัยของลูกน้อยทั่วประเทศ เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
มาถึงช่วงนี้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ให้พวกเรานะคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากการที่ได้คุยเรื่องราวของพี่หมุยกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ครับก่อนจะรับเรื่องราวแรงบันดาลใจนะครับ ต้องขออนุญาตครับ ขออนุญาตขอบคุณนะครับอย่างเป็นทางการฮะที่มาช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้เราในวันนี้นะครับ
โอ้โฮ ตื่นเต้น ขอบคุณค่ะ
ทาง Billion Fin ครับมอบทางนี้ให้กับเรา เราก็เลยอยากจะนำสิ่งนี้มาขอบคุณครับ ที่คุณหมุยมาช่วยให้แรงบันดาลใจกับพวกเราในวันนี้และคุณผู้ชมครับ
โอ๊ย
ค่ะ ตอนนี้อยากจะทราบเรื่องราวของพี่หมุยแล้วชีวิตตั้งแต่วัยเด็กของพี่หมุยเลยเริ่มต้นชีวิตเป็นยังไง
ค่ะ อืม เป็นคนกรุงเทพค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ทำอาชีพเป็นตัวแทนขายเฟอร์นิเจอร์สำนักงาน
ในวัยเด็กนะตอนนั้นนะคะ เรามีความฝันเป็นของตัวเองไหมคะ
ก็มีอะค่ะ เราอะก็ดูหนังฝรั่งใช่ไหมคะ เราก็เริ่มอยากที่จะไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ ส่วนข้อที่สองก็คือการที่ได้ไปทำงานในบริษัทองค์กรระดับนานาชาติ แล้วก็ความฝันสุดท้ายเลยก็คือการที่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ โดยมีธุรกิจเป็นของเราเอง
เราเริ่มเดินทางไปหาสามเป้าหมายนั้นยังไงคะ
เรามองไปถึงมหาลัยเลยว่าเราอยากไปเรียนมหาวิทยาลัยอะไร ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็มองว่า เอ แบค น่าจะเป็นปลายทางที่ทำให้เราเนี่ยทำตามความฝันของเราได้
ค่ะ
เพราะว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
สองก็คือเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงทางด้านการสอนเรื่องของทางธุรกิจด้วย
เราเรียนเก่งขนาดไหนครับ
ตอนจบก็เกียรตินิยม
เกียรตินิยม
เกียรตินิยมพอเราได้เกียรตินิยมออกมาแล้วเรามีการตั้งเป้าเลยไหมว่านี่เรามาคุณภาพขนาดนี้เราจะไปไหนต่อ
ก็ตั้งเป้าค่ะ บริษัทที่เป็นธุรกิจระดับประเทศค่ะ ที่แรกที่หลังจากเราเรียนจบเลยคือที่บริษัทนำเข้าผลิตภัณฑ์ของ Marks and Spencer บริษัทที่สองอาจจะไม่ใช่บริษัทอินเตอร์ แต่ได้ทำแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อินเตอร์แล้วก็ระดับโลกด้วย เพราะว่าเป็นการทำลิขสิทธิ์แบรนด์สินค้าของ Manchester United
หลังจากนั้นต่อไปเราเดินทางไปทำงานที่ไหนต่อคะ
ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยเริ่มอาจจะไม่พอละ ถ้าเราอยากจะเติบโตขึ้นไปต่อจากนั้น เพราะวันนั้นเนี่ยเราได้เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดแล้ว step ถัดมาก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์นะคะ เปิดโอกาสให้นักศึกษาสามารถที่จะเลือกไปต่อที่เรียกว่าเป็น exchange program หรือนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ระยะเวลา หก เดือน
เป็นยังไงบ้างประสบการณ์
ได้เยอะมากค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเนื้อหาที่เราได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่มาในวันนี้ด้วย
ค่ะจุดเริ่มต้นนั้นคือยังไงคะ
ช่วงนั้นพี่สาวเริ่มมีน้องละ แล้วเวลาเราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย พี่สาวก็จะชอบให้เราอะค่ะ คอยเช็คราคาของเล่นของ สำหรับเด็กให้เราก็เห็นว่าสินค้าส่วนใหญ่ที่เขาให้เราดูเนี่ยมันจะเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยราคาสูงมากและด้วยราคาแบบนี้เราก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วถ้าเด็กที่ครอบครัวไม่ได้มีฐานะล่ะมีโอกาสได้เล่นของเล่นเสริมพัฒนาการพวกนี้ไหมของเล่นพวกนี้มีแต่อยู่ที่ต่างประเทศทำไมประเทศไทยไม่มีของดีๆเหล่านี้ให้กับเด็กไทยได้ใช้พอเรากลับมาจากแคนาดาเราลองเปิดร้านขายของเด็กดูไหมเป็นร้านขายของเด็กมือสองซึ่งเราก็เลือกเปิดร้านที่ซอยละลายทรัพย์
เป็นร้านใหญ่แบบนี้อยู่ในซอยละลายทรัพย์เลยฮะ
ไม่ใช่เลยค่ะร้านเล็กกว่านี้ประมาณหนึ่งในสามอะค่ะ
เป็นไงครับ สวยงามเหมือนฝัน ง่ายเหมือนฝันไหม
ไม่ง่ายเลยค่ะยากที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นการครั้งแรกที่เราต้องลงทุนลงแรงลงไปเยอะมากๆลงทุนเปิดร้านไปประมาณแสนหนึ่งพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องมีการซื้อสินค้าเข้าเรื่อยๆก็เริ่มต้องยืมพี่สาวบ้างแล้วคิดแล้วแหละว่าถ้ายืมเขาบ่อยๆแบบนี้มันก็คงไม่น่าจะดีนะเริ่มมองหางานทำด้วยก็โชคดีว่ามีเสนองานเข้ามาจากของพิซซ่าฮัทเงินเดือนที่เขาเสนอมาก็ไม่ใช่น้อยค่ะก็เยอะแล้วเราก็มองว่าอ่ะตรงนี้แหละจะเป็นช่องทางในการที่เราจะสามารถมีเงินทุนมาในการต่อยอดให้กับธุรกิจเราได้ทำได้อยู่ประมาณปีหนึ่งขาดทุนเยอะมากประมาณ
ครับ
ห้าแสน บาท
ห้าแสน
ณตอนนั้นที่ธุรกิจเนี่ยอยู่ในจังหวะที่ค่อนข้างแย่มากๆ ในขณะเดียวกันหน้าที่การงานเราในในบริษัทเป็นยังไง
ขาขึ้นค่ะเราก็ได้รับทำโปรเจกต์ที่เราประสบความสำเร็จแล้วก็เจ้านายก็ส่งสัญญาณมาแล้วว่าเนี่ยมีแผนว่าจะปรับตำแหน่งให้เรา
ครั้งนี้มันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างครับ
การที่เราทำอะไรแล้วเราเหมือนเหยียบเรือสองแคมอะค่ะประสิทธิภาพมันจะลดลงพอประสิทธิภาพลดลงแล้วเนี่ยโอกาสพลาดมันก็จะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเลือกอะไรทุกคนรอบตัวเราที่เราไปปรึกษาทุกคนเลยบอกว่าเรียนมาขนาดนี้ทำไมไม่เลือกทางที่มันได้เงินประจำได้เงินแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยปิดร้านไปเถอะตรงนั้นอ่ะห้าแสนที่หายไปอ่ะก็ถือซะว่าซื้อประสบการณ์ชีวิตไปแล้วกันเชื่อคุณพ่อคุณแม่เชื่อเพื่อนเชื่อทุกคนที่แนะนำกลับมานอนอยู่กับตัวเองหนึ่งคืนตื่นเช้ามาไม่ได้อ่ะใจมันแบบว่าฉันรักกับธุรกิจเนี้ยที่เราปั้นมากับมืออ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้ไม่ปรึกษาใครแล้วค่ะก็เลยขอลาออกดีกว่าค่ะ
อย่าพึ่งนะ ทำไมเกมพลิกขนาดเนี้ย
อย่างที่บอกค่ะว่าใจเรามันไปทางนี้อะค่ะเราก็เลือกไปตามที่ใจเรามันบอกว่าลองดู
เป็นไงครับ
เราปรับกลยุทธ์ใหม่หมดเลยค่ะร้านที่ละลายซับตรงนั้นก็คือเราเราปิดสาขานั้นไปเลือกที่จะไปเช่าร้านในทำเลที่ต้นทุนไม่ได้แพงมากใช้ตัวเรานี่แหละไม่ต้องจ้างพนักงานละทำเองทุกอย่างทำออนไลน์ด้วยขายของหน้าร้านด้วยจากเดือนสุดท้ายก่อนที่เราจะลาออกจากพิซซ่าฮัทเราได้ยอดขายอยู่แค่ สองหมื่น บาทแต่ในเดือนถัดมาที่เรามาทำเองทุกสิ่งอย่างยอดขายเพิ่มขึ้นมาเป็น สองแสน บาทในเวลาแค่เดือนเดียว
ชีวิตของการเป็นผู้บริหารกับการเป็นชีวิตแม่ค้ามาต่างกันเยอะไหมครับ
เยอะค่ะแม่ค้าทำทุกอย่างค่ะทำตั้งแต่ขัดพื้นถูพื้นปัดกวาดเช็ดถูเปิดร้านปิดร้านนั่งเฝ้าร้านเองทั้งวัน
จุดก้าวกระโดดคืออะไรครับ
มีอยู่วันหนึ่งค่ะนั่งรถไปกับพี่สาวแล้วก็มีหลานไปด้วยเราจอดรถอยู่กลางสี่แยกปรากฏว่า มีรถคันหนึ่งเนี่ยเขาแฉลบโดนรถของเรา ตั้งแต่ท้ายรถจนถึงหน้ารถเนี่ยค่ะถลอกแล้วก็ยับเลย ซึ่งเราเนี่ยนั่งอยู่ในรถเบาะหลังคู่กับหลาน หลานนั่งอยู่ในคาร์ซีทตัวเราเองเนี่ยหัวไปกระแทกกับกระจกข้าง ซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยเราหันมาดูหลานเราเนี่ยเขาไม่เป็นอะไรเลย คาร์ซีทนี่มันมันดีอย่างนี้นี่เอง ก็เลยเริ่มสนใจว่ามันเป็นยังไงนะทำไมมันถึงปกป้องเด็กได้ เราก็เริ่มศึกษา
นี่คือสิบปีที่แล้วถือเป็นเรื่องใหม่มาก
ใหม่มากๆค่ะ ในเวลานั้นเนี่ยพอเรามีประสบการณ์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราเจอใครที่มีลูกก็จะแนะนำตลอดเลยว่าพาน้องเดินทางไปด้วยนะ คุณต้องใช้คาร์ซีทนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้รับ feedback กลับมาคือคนส่วนใหญ่จะไม่รู้จัก แล้วก็บางคนรู้จักก็มองว่ามันเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือย รวมถึงบางคนก็มองว่าจะรู้ได้ไงแหละว่าคาร์ซีทเนี่ยมันปกป้องลูกเขาได้จริงๆ ถ้าเราอยากจะทำให้คนเขาหันมาใช้คาร์ซีทเนี่ยเราต้องมีคาร์ซีทที่มันดีพอที่เราจะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามันจะปกป้องลูกเขาได้ ก็ไปเจอคาร์ซีทแบรนด์หนึ่งของญี่ปุ่นค่ะ ชื่อว่าแบรนด์แอฟริกา
ยากไหมกว่าจะได้เป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์นี้
มากมากที่สุดแหละค่ะ เพราะว่าคือเป็นแบรนด์ที่ว่าอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็พยายาม ไม่ว่าเขาจะปฏิเสธเรากี่ครั้ง ถ้าเราตื้อค่ะ เราแสดงให้เขาเห็นว่าเรามีความสามารถได้จริง เขาก็จะให้โอกาสนั้นกับเราค่ะ
การขายคาร์ซีทณวันนั้นมันเป็นไงครับ
ยากมากค่ะ กว่าจะขายคาร์ซีทกันได้แต่ละตัวนี่เราใช้เวลากันหลายชั่วโมงมาก เราต้องมาปูพื้นกันใหม่หมดเลยว่าคาร์ซีทคืออะไร ปกป้องลูกได้ยังไง แล้วทำไมถึงเป็นต้องใช้ จะมีประโยคทีเด็ดเลยค่ะ ไม่เห็นต้องมีคาร์ซีทก็เลี้ยงโตกันขึ้นมาได้แบบเนี้ย ไม่ต้องใช้หรอก
โอ้โหซึ่งสิ่งนี้ใช้เวลาต่อสู้มากี่ปีครับถึงทำให้คนเข้าใจได้
ห้าปี
ห้าปีการพูดเรื่องเดียวกันซ้ำๆเนี่ยมันเบื่อไหมฮะ
บางครั้งก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่เบื่อค่ะ ยังพูดได้ปัจจุบันก็ยังพูดอยู่นะคะ ถ้าอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขนะคะ ทุกครั้งที่เราให้ความรู้กับเขาไปเนี่ย เชื่อว่าเขาจะสามารถเอาความรู้ที่เราให้ไปเนี่ยไปเลือกของที่ดีที่สุดให้กับลูกเขาได้
จากวันที่มันขายลำบากจนวันนี้ขายได้ปีหนึ่งเป็นพันๆอันน่ะมันเกิดอะไรขึ้นครับจุดเปลี่ยนมันคืออะไรครับหลังจากความพยายามหลายปีของเรา
คือจริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณลูกค้ากลุ่มแรกๆของเรา ที่เขามาซื้อคาร์ซีทกับเรา เขาเห็นว่าของเราเนี่ยมันดี มีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่มีน้องบอกกัน แล้วก็ชวนกันเข้ามา ต้องบอกว่าเราแทบจะโฆษณาน้อยมากนะคะ ในช่วงแรกๆ เพราะเราไม่ได้มีเงินทุนอะไรเลย แต่ลูกค้าที่เราได้กลับมาทั้งหมดเนี่ยจากการบอกต่อทั้งนั้นเลย
เป้าหมายต่อไปในชีวิตของเรามีไหมคะ
เราก็จะทำธุรกิจของ BABYGIFT เนี่ยให้แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็พยายามเป็นที่หนึ่งในใจของคุณพ่อคุณแม่ เมื่อต้องการนึกถึงคำว่าปลอดภัยนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของเขาได้
ถนนของความสำเร็จไม่ใช่เส้นทางที่ง่าย แต่ความหลงใหลจะทำให้ความฝันเป็นจริงได้ ทอมมี่ ฮิลฟิเกอร์ กว่า สิบ ปีที่คุณหมุยมุ่งมั่นทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จและก้าวสู่ธุรกิจร้อยล้าน เส้นทางชีวิตของเธอจะต้องพบเจอกับบททดสอบอะไรบ้าง ไปติดตามกันต่อเลยครับ
มันฟังดูสวยงามแล้วนะวันนี้ที่ประสบความสำเร็จ แต่ว่ามีวันที่เราท้อที่สุดเหนื่อยที่สุดไหม
ใช่ มีค่ะ มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งช่วงแรกๆเนี่ยที่เรานำแบรนด์ต่างประเทศเข้ามาเนี่ยหนึ่งในกฎเหล็กของต่างประเทศเลยคือเราต้องทำตลาดให้เขาการไปอยู่ห้างการสร้างแบรนด์เป็นเรื่องพื้นฐานเลยที่ทุกคนคาดหวังจากเราแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเข้าห้างมันมีเงื่อนไข จี พี เรื่องค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากๆขายได้ได้ภาพลักษณ์ได้ยอดขายแต่ไม่มีกำไรที่จะมาเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายหลังบ้านเรา
ค่ะ
เราก็ถอยออกมาแต่เสียงจากเมืองนอกส่งกลับมาค่ะว่าคุณเอาแบรนด์เราไปเนี่ยแล้วคุณไม่สามารถไปอยู่ในช่องทางตรงนั้นได้เนี่ยคุณก็ไม่น่าจะสามารถทำแบรนด์เราได้ดีนะเขาก็ยื่นคำขาดมาเลยว่าเราจะต้องกลับไปอยู่ในห้าง
เครียดไหมเวลาเขาจะถอนสัญญาเรานะ
เครียดมากค่ะเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีร้าน BABYGIFT เต็มรูปแบบเหมือนอย่างในปัจจุบันชื่อแบรนด์แอฟริกาเนี่ยแทบจะเป็นเหมือนนามสกุลของหมุยเลยเวลาไปไหนๆเนี่ยทุกคนจะแนะนำคุณหมุยแอฟริกาค่ะวันนั้นเนี่ยจำได้ว่าทางเมืองนอกส่งจดหมายฉบับนี้มาวันนั้นเราไปออกบูธขายของเรามองไปในบูธเราเนี่ยพนักงานขายลูกน้องเราวิ่งขายของกันในใจข้างในเนี่ยเราแทบจะร้องไห้เลยอะว่า ถ้าภาพที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยปีหน้าเรามาที่บูธแล้วมันไม่ได้เป็นบูธเราอะมันเป็นบูธของคู่แข่งอะคือมีคนอื่นเอาไปทำแทนแล้วอะนามสกุลเนี้ยมันจะก็จะไม่ใช่ของเราแล้ว
ค่ะ
ก็เลยมานั่งคิดว่าเราก็ต้องมีพื้นที่ขายของเราเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำร้าน BABYGIFT อย่างเต็มรูปแบบก็ต้องใช้เงินลงทุนเพิ่มเติมแต่เราก็มั่นใจว่าด้วยศักยภาพของเราด้วยทีมงานของเราเชื่อว่าเราสามารถที่จะ ทำร้านของเราเนี่ยขึ้นมาทดแทนการจำหน่ายในห้างได้
และแล้ววันนี้ก็ทำได้จริงๆ
ใช่ค่ะก็เปิดสาขาไปเรื่อยๆจนเราพิสูจน์ให้กับทางเจ้าของแบรนด์เขาได้เห็นแล้วว่ากลยุทธ์ที่เราเลือกวิธีการที่เราเลือกสามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของเขาได้ การทำธุรกิจอ่ะมันมีปัญหาเกิดขึ้นทุกวันบางทีเราตั้งเป้าว่าเราต้องไปตรงนี้ให้ได้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เราไปถึงทางนี้ไม่ได้บางทีเราต้องยอมอ้อมบ้างยอมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อนได้บ้างแต่สุดท้ายเราทำให้ถึงตรงนั้นได้อันนั้นก็คือถือว่าเราประสบความสำเร็จ
อาจจะมีหลายๆคนที่เขาดูอยู่ ที่เขาอยู่ในจุดที่ยังไม่ถึงจุดนี้อะแต่เขาอยากจะเป็นเหมือนพี่บ้างถ้าเกิดจะฝากให้กำลังใจเขาหรือฝากบอกอะไรกับเขาพี่หมุยจะบอกว่าอะไร
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกความฝันนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาค่ะมันมีอุปสรรคอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราค่ะว่าเราเป็นผู้เลือกที่จะเดินต่อหรือจะยอมถอยในบางครั้งเราอาจจะต้องยอมสูญเสียความฝันหรือสิ่งอื่นๆที่เป็นสิ่งที่เรารักไปเหมือนกันแต่ถ้าเรารู้ว่าปลายทางความฝันของเราอยู่ตรงไหนแล้วเรามุ่งไปถึงมันได้ เราก็จะประสบความสำเร็จแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างนี้ได้คุณก็จะได้เป็นอายุน้อยร้อยล้านคนถัดไปค่ะ
เพราะเส้นทางสู่ความฝันอาจเต็มไปด้วยสิ่งกีดขวางและอุปสรรคมากมาย ขอเพียงมีจิตใจที่มุ่งมั่นไม่ล้มเลิก เปลี่ยนความผิดหวังให้เป็นพลัง ผลักดันไปสู่จุดหมายที่ตั้งใจไว้ สักวันความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็จะเป็นของคุณ อายุน้อยร้อยล้าน อรุณศรีพิริยะเลิศศักดิ์